เสียงสองแควเสียงแห่งการสร้างการรับรู้สู่ชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวชิราพรน้อยยมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะวันนี้เสียงสองแควข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้นะคะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับกรมการกงสุลไม่ขอข้อมูลส่วนตัวทางโทรศัพท์หรือทางไลน์นะคะอันนี้กระซิบดังๆเลยบอกกันดังๆสำหรับพี่น้องประชาชนที่อาจจะต้องมีธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะกระทรวงการต่างประเทศโดยกรมการกงสุลเนี่ยได้แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพหลอกถามข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือข้อมูลทางการเงินเช่น หมายเลขบัญชีหรือว่า สมุดเงินฝากอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตแบบนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังอย่าไปให้เขานะคะข้อมูลเหล่านี้เราจะต้องตั้งสตินะ1 2 3นึกไว้ในใจเลยไม่บอกข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาดไม่คลิกลิงก์เด็ดขาดไม่ติดตั้งแอปปลอมนะ อย่างแอปพลิเคชันต่างๆที่วชิราพรบอกไปเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นแอปที่เชื่อถือได้อย่าไปโหลดแอปที่แบบว่าเป็นแอปที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะแล้วที่สำคัญอย่ากดโอนเงินนะอย่ากดทีเดียวนะคะอย่ากดใครให้ทำอะไรอย่ากดเราจะกดโอนเงินก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าเราจะจ่ายให้กับ บุคคลที่เราต้องการจ่ายจริงๆถ้ามาแบบต้องสงสัยก็อย่าไป โอนแล้วกันอย่าไปกดนะคะซึ่งตอนนี้กรมการกงสุลไม่มีแอปไลน์ที่จะหาประชาชนนะไม่มีนะคะนโยบายที่จะไปแอดไลน์หาพี่น้องประชาชนก่อนเนี่ยไม่มีแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามีพัสดุอะไรมาแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าไป นู่นนี่นี่นั่นอย่าไปเชื่อนะคะลบข้อมูลหน้าซองพัสดุหรือฉีกทำลายซองก่อนทิ้งเลยนะคะก็เป็นเรื่องที่จะมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนกันนะคะเป็นข่าวดีที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนค่ะสวัสดีนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
เสียงสองแควเสียงแห่งการสร้างการรับรู้สู่ชุมชน
3 2 1 สวัสดีค่ะพบกับวชิราพรน้อยยมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้มีข้อสังเกตอย่างง่ายว่าใช่พื้นที่ลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายหรือไม่มาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะคะในรายการเสียงสองแควค่ะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมควบคุมมลพิษแนะข้อสังเกตว่าเราจะดูอย่างไรว่าเนี่ยคือพื้นที่ลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายหรือไม่นะคะดูเลยค่ะข้อที่1แหล่งน้ำมีความผิดปกตินะคะถ้าเห็นว่ามีสีมีตะกอนมีคราบน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำสัตว์น้ำลอยตายเกลื่อนเลยแล้วก็มีกลิ่นสารเคมีหรือกลิ่นเหม็นเนี่ยตั้งข้อสังเกตได้เลยว่าเป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายนะคะ เรื่องที่2ก็คือร่องรอยของบรรจุภัณฑ์สารเคมีแน่นอนถ้ามีการลักลอบก็จะพบว่ามีร่องรอยของบรรจุภัณฑ์คงเก็บไปไม่หมดแน่นะคะอย่างเช่นถังบรรจุสารเคมีหรือกากสารเคมีก็จะถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่ลักลอบการไปทิ้งก็เช่นบ่อดินเก่าพื้นที่รกร้างเป็นต้นนะคะโดยสารเคมีเหล่านี้ก็จะมีลักษณะเป็นของเหลวกากน้ำมันกากตะกอนหรือว่าขี้เถ้าก็พึงระลึกไว้เลยว่านี่คือร่องรอยที่มีการลักลอบการทิ้งกากของเสียอันตรายนะคะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่3ก็คือร่องรอยไหม้ของสารเคมีที่หกหล่นอันนี้แน่นอนถ้าเกิดมีการลักลอบการนำสารเคมีมาทิ้งก็จะพบว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีรอยไหม้คล้ายๆมีสารเคมีหกตกหล่นบนพื้นดินนะคะเชื่อได้ว่าก็จะต้องมีการลักลอบเอาสารเคมีเข้ามาทิ้งต้นไม้ใบไม้หรือหญ้าเนี่ยจะตายอย่างผิดปกติแน่นอนเพราะว่าสารเคมีมันมีความเข้มข้นแล้วก็มีฤทธิ์ในการทำลายล้างสูงนะคะเศษผ้าก็ไหม้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าถูกสารเคมีกัดเลย นะคะก็ต้องดูให้เป็นนะคะทีนี้มาดูอีกเรื่องนึงการลักลอบขุดดินนะคะก็จะมีเหตุที่ ต้องสงสัยดูได้ง่ายๆพบว่ามีการลักลอบขุดดินในบ่อดินพื้นที่รกร้างหรือไม่มีการใช้ประโยชน์เป็นพื้นที่ลับตาคนเป็นพื้นที่ตั้งอยู่ไกลจากชุมชนหรือนำกากของเสียอันตรายมาทิ้งในบริเวณดังกล่าวก็ดูว่าเฮ้ยแถวนี้หรือบริเวณนี้มีการลักลอบขุดดินไหมมีรถบรรทุกที่ผิดสังเกตไหมสังเกตเลยนะคะปกติแล้วจะไม่ค่อยมีรถบรรทุกเข้ามาแหละแต่ตอนนี้ทำไม ชุกชุมเชียวิ่งเข้าออกในเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนผิดสังเกตตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่านี่แหละนะคะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟัง5หัวข้อในการที่จะสังเกตได้อย่างง่ายว่านี่แหละตอนนี้แหละ พื้นที่นี้แหละลักษณะนี้แหละคือการลักลอบทิ้งกากของเสียอันตรายนะคะเป็นข้อมูลดีๆที่กรมควบคุมมลพิษนำมาฝากในวันนี้โดยวชิราภรณ์น้อยยมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สวัสดีค่ะพบกับวชิราภรณ์น้อยยมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้มีเรื่องดีๆนะคะเป็นเรื่องที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเสริมพลังสร้างการรับรู้ด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชน กรณีโดนขู่แบล็กเมล์ต้องทำอย่างไรแหมอันนี้นะประกบก็ได้เรื่องราวที่ เขาเรียกว่าลูกเพจส่งมาบ่อยมากเลยนะคะอ่ะทีนี้ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหน วัยไหน หรือใครก็ตาม หากโดนข่มขู่ว่าจะเผยแพร่คลิปอนาจารหรือเผยแพร่ข้อมูลที่ทำให้เกิดความเสียหายโดยให้ทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะให้ลบคลิปหรือว่าลบข้อมูลซึ่งในการข่มขู่เนี้ยนะคะก็ให้กระทำใดๆนะคะจะมีความผิด ในการทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเขามาขู่แบบนี้ถือว่าเขามาทำให้เรา ผิดนะเราทำให้เราสูญเสียเสรีภาพนะมีกฎหมายคุ้มครองนะตามมาตรา309ต้องระวังโทษนะจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและถ้าเรียก เงินด้วยนะก็จะมีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตามมาตรา337ผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่6เดือนถึง7ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 140,000 บาทนะอันนี้จำไว้ว่าเป็นข้อกฎหมายนะคะแต่ถ้ามีการขู่ว่าจะเปิดเผยความลับแล้วเรียกเงินก็จะมีความผิดทั้งรีดทรัพย์นะคะผนวกรวมไปด้วยเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา338ต้องระวังโทษจำคุก1ปีถึง10ปีและปรับ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทนะคะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะคะถ้าเกิดกับใครนะอย่าช้านะสามารถที่จะดำเนินตามขั้นตอนดังนี้เพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการในการช่วยเหลือนะคะแจ้งความเลยทันทีนะคะนำหลักฐานการโพสต์หรือการแชร์ที่ถูกข่มขู่ไว้ประวัติการสนทนาหรือบันทึกเสียงตอนที่ถูกข่มขู่รวมไปถึงนำหลักฐานเนี่ยทั้งหมด ไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีใกล้บ้านเลยนะคะตำรวจเขาก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายให้นะคะหรือถ้ายังกล้ากลัวๆเรามีสายด่วนยุติธรรม1111กด77นะ สายด่วนยุติธรรม1111 14ตัวกด77ฟรีตลอด24ชั่วโมงนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเราก็ต้องตั้งสติเอาไว้ด้วยนะคะเขาจะมาข่มขู่เราได้อย่างไรถ้าเราไม่ทำอะไรที่มันเปิดช่องให้เขาอย่างเช่นเขาบอกว่าจะมาข่มขู่เผยแพร่คลิปหรือข้อมูลต่างๆถ้าเราไม่ได้ทำคลิปอะไรที่มันไม่เป็นคลิปที่มันไม่ทำให้เราเสื่อมเสียเนี่ยไม่ต้องไปกลัวนะคะแต่ถ้าโดนข่มขู่แบบเนี้ยตั้งสติก่อนนะคะว่าเขาไม่สามารถที่จะมา กรรโชกทรัพย์ข่มขู่หรือว่าอะไรก็ตามเพราะว่ามันทำให้เรา เสื่อมเสียเสรีภาพนะจำไว้นะเรามีสิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นบุคคลใดที่จะทำให้เราเสื่อมเสียเสรีภาพไม่ได้นะคะเราจะไม่ยอมเราจะไม่ทนนะคะดำเนินการเลยตามกฎหมายต่อไปนะคะวันนี้วชิราพรน้อยยมประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ5เรื่อง1 2 3 4 1 2 3 4 7
1 2 3 4 7